ดูนะ
โบ
เดี๋ยวความดูช่างอีของเรา
โบโบโบหานเด้อครับ
เล่นย่ำมาแรงครับ
คอยบ่หานเด้อครับ
เล่นย่ำมาแรงนะคะ
เจ๊กเลย
อย่าไปไกลเด้อฟัง อันนี้ เดี๋ยวรอดู
ต่อไปครับเป็นของทีมงานยิงการช่างครับ
นุ่นในติญาคนที่เลยอ่ะที่ได้
อะไรนะ
หัวดีหางดีครับสิขึ้นแล้วครับอ้าว
เจอใจบ้าง
ไปแล้วครับพี่น้อง
อันนู้นมวยดอกบานเองเนี่ย
ต่อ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 วิ่ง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 
ไปแล้วครับสามร้อยขึ้นครับ
โอ้โอ้โอ้โต
โอ้แม่งอยู่สามวิเอง
เมื่อกินเราเพื่อนปัดเมื่อ
ถ้าโดนนะถ้าโดนถ้าโดนฟางนะนี่
ไปครับพี่นกการช่างครับขึ้นแท่นครับขึ้นห้านแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ไผสิรับผิดชอบ
เออ
เอ๊ะเรื่องปีที่เตรียมหักบุญเลย
อย่าอย่าโดนเฟื่องเด้อครับ
อีวิมินรวมเธอพอดีเลยเนี่ยห่านบังไฟกี่
ไปบ่หาน้ำเด้อโดนเฟื่อง หนึ่งคูณหนึ่งเด้อ
หื
เขาจุดบั้งไฟขอฝนอันนี้จุดบั้งไฟให้
ขอแรงขอให้มันแรง
ลมมาแล้วลมมาแล้ว
ลมเริ่มมาแล้วหอง
อ่าต่อไปครับเป็นบังไฟของช่างนกครับของผมได้สามวิครับ
ขอเล็กขอเล็ก
<laughs> อันนี้สิขึ้นบ่
โอ้ติดจุดก็จุดยากว่ะ
ถอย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 
ไปแล้วครับพี่น้อง
บ่ขึ้นวิ
หนึ่งสองสามสี่โอ้ได้สี่อยู่
ว <laughs> เจ้าบ่ได้ซี่บ่
เออได้ทีอยู่
บอได้สาม
เจ้าบ่ได้ซี่บ่โอ้ยเจ้าต้องหาคู่แล้วว่ะเจ้าสิได้ซี่ นั่นได้ซี่อ่ะของเสียเนกนะเสียเนกนะ
อ๋อ
เสียเนกส่งเข้าประกวด
ตามสบายครับบ้านฟาร์มครับ
อย่าอย่าได้ห้าเด้อตัวนี้
<laughs> เสียเนกของเสียเนก <laughs> ผู้ใดลงก่อนผู้นั้นแพ้เด้อ แพ้เด้อ
จับบอกห้องจับบอกเลย
เตะแบบว่าดีวิแจ้ไปมาตรฐาน
โอ้โอ้เออ วู้ โอ้อันนี้สูงกว่าเขา <laughs> สองเกิน
สองเคิงสองเคิง ตายยกตกน้ำ
<laughs> แพ้
ตกน้ำตกน้ำคนนี้
โอ
เดี๋ยว้อีกอันหนึ่ง
สองเคิง
ไหนเอา
โอ้เอาเอาจีเลย
อ๋อสรูก
อ๋
ี
เอาจีเลย
อนู่ นู่ติดมุย
เอาจีเลยเจ้าจำมือ
อีหยังก็
ซื้อมาหน่อย
มามา
เอาไปจดยังแมลงเบิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวยังเครื่องมันมวนกว่าอย่างมัน
มันงามเนาะยังมาแรกเนาะ
รับทะลุ
เฮ้ยอ้อยปีใหม่
อันอันคอยไปจูดนั่นเห็นตะขวนไหม
ตัดหางก่อนตัวนี้มันต้องขึ้น
โอ้คือตันหาง อย่าตกเด้อฝนเด้อพญาแทนเอ้ยบ้านคอยนี่คอยพ่อละน้ำมันติ
โอ้ น้ำลายอยู่ดอก
เอา เอา
มะม่วง
เอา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 ของเสียเนกเมื่อคืน
ตายคาหันครับ
ตาย โอ้โห คือไปทางบุญ
นี่ก็ตัดชื่อพอนี่
โอ
ตัดชื่อ้
อีกอันนึงไหนอีกอันนึง
โอ้หนออย่าพัดเถอะว่าสงสัย
อืม ทำไมตัวกัดขึ้นยาวเจ้าอยู่พี่
เอาไปเลย
ขึ้นหลังคาซะล่ะ โอ้พอเห็นภาพท่านมันนึกหัน อยู่ไหน อยู่ไหนล่ะ ฮะ
คนนี้ไปขาย
เจ๊จ้าดู
อยู่ไหน
เอ๊ะนี่โน
นี่ไหน ไหนไหน โอ้ นี่ นี่เบียร์ไหนล่ะ นี่มันนี่มัน นี่มัน โอ้ขากันทางออก
พอแล้วพอแล้วไปเศร้าเลยแล้ว
ไอ้ใจเตี้ยเลยโม
เจ๊โรตีกอไป
โกนน้อง โกนน้อยไม่เรื่องรถเราเวียน
เห็นกูหรือกี้หรือ
อ๋อกูที่เนี่ยไทย
เอิญมาในกินเบียร์ขวดเดียวบ่
ไทยชีวิตจะได้กินไปบะเจืองบะให้เจอ
ฮะ เขาเอิญมากินเบียร์ขวดเดียวบ่
ไปค้นมาได้หรอ
อ้าวเบียร์เจ้าคนมาบ่โอ้เจ้าบ้านกระจอกเลยวะอุตส่าห์เอิญเขามาวะ
ไทยชีวิตเขา
อาเขาเอิญมายังกินยังเกาะ เอามาซิมนะเอามาซิมนะเอามาซิมนะจักเป็ก
โตเตียซีกอลมัดลาเบา ยี่ยอมเอ้ย
ไปเล่นข้างบนกับพี่
จักบกเนาะ
จักโบกแน่จักโบกแน่
คอยเศร้าเด้อ
เป็นหยังเจ้าเศร้าบ่
แม่งอันนี้ไหม
มันเป็นหยังแสบอยู่วะ มันคือยี่ห้อหยังเกาะ อันอันมันคือยี่ห้อหยังเกาะ เอาอ่านบัดนี้อ่านก่อน
ยอดข้าวสุราทิพย์
รีบแน่รีบแน่
วอดก้าไปตรัง
จะเลย จะเลยนะ
วอดไปคิดว่าไปตรัง
มากินเนื้อ
คอยคิดว่าเออมันกิน
พี่น้องอิหยังเกาะวอดก้าอิหยังเกาะ
เออวันนั้นอยู่ตรง
นี่นะ ข่อยว่าเราข้าวข่อยแค่
แล้วหมดเมื่อวานนะ
นะ
เจงเอาไปย่างวัน
อ๋อเนื้ออยู่บ้านเรา
จะว่าคือกันบ่พี่น้อง หันข้างแน่หันข้าง
เสือร้องไห้นิดหนึ่งนั่น
เออเดี๋ยวเสือร้องไห้นิดหนึ่ง
หมายถึงเนื้อที่บ้านแม่บ้านพี่บัว
ยังเหลือ ของเราอ่ะอยู่ในตู้เย็นช่องแข็งเลยถ้าไปเอามาก็ไปเอามา
เจ้าตัวละไปเอา
บอกก็ไปไปเอาหรอกเจะมีมอไซค์
นี่นี่ใส่ใบกู้เลย
เออ
ไว้เอง
มาไปโยเองมาไว้
เฮ้ยกินเมียนมือโตสั่งสาย
เอ๊ะ
อนุกิไว้
อือ
เฮ้ยกินมันไว้ลวกเอ้ย
อย่าหากินเด้อพี่น้อง คิ้วคือไม่แข็งนี่
ไว้แต่กินมันไว้ลวก กินไว้โกโกโก
อันนี้ล่ะ
โกจ้อง
เขาใส่น้ำแข็งป่ะนี่ หรือยองเพียวๆเลย
ยกเพียวๆเลย
บ่
เจ้าดูไกลๆก่อนน่ะ
เคยไหมเห็นเขาถือแก้วไวน์ไหมเจบู
โอ้ยมาเลย
จูนในใจกันเหรอ
ไอ้โคตรรุ่นเลยไงเนี่ยเว้ย
พี่น้อง
บางทีจำ
พี่น้องเขาว่าต้องบาดข้อข่อยแท้
เก็บซ่อมเก็บซ่อมวันนี้เก็บซ่อม
เราเฮ้ย
ๆอุ้ยเนาะพี่น้องเนาะบ่มีบักหน้าบักขามเปียกโหดแน่บ่
เยอะมาดาวนุ่มหมดดาวนี่ปอกหนูเนี่ย
เนี่ยเฮ้ยจุ่มกันเดี๋ยวเนาฟุ้งเริ่มชุ่ม
แซ่บหลาย
เออ
เมียนต้องสนันต้องประชุยต้องพยายเมียนมอดหน่อยนี่นี่
อ๋อแล้ว
นู่นไป ต้องอยู่ที่
อืม
อยู่นุ่มเพื่อ
หลอกกำนันน่ะ
บาดบาดบาดทีนี้เล็บโจคิดถึงแล้ว
อืม
ลุยกาไปเฮียไม่นะโทมรัว
อื ม
เมียนใส่กูเราชุมใส่ตัว
คือ
โอ้มือจอก
จากเซียเน็กนะคะเมื่อก่อนนะจะเล่าให้ฟัง
เฮ้ย
เล่นจากเบียร์ไล่มาไล่มาอันนี้ สงสัย สักพักหนึ่งจะเปลี่ยนสีแล้วค่ะ
เอ๊ะ
มันบอดดิกี้
บักยั่วห่วงเขาอะไรมันก่อน
เจโบน่าจะกินเหล้าแดงเป็นชีวิตจิตใจเนาะ
หนู
ผมดูจากผมแล้วไง
หน้าตา ไม่หน้าตาบุงบงอ่ะ
หนูเป็นคนกินเหล้าไม่เป็นหนูเป็นคน
เอ้ย
โอ้จี้ตราเบยางรน
นี่ นะ เอ๊ะ
เออ เออดูดิไปบ้านเออไปบ้านช่างมา
มาตึ๊ดเลย
โอ้บังไฟนุ่ม บังบังนั้นเป็นแต่เจ้าของตกงานนี่ บังหัวมัน
เอาไปชิมแล้ว
ผมเคยไปเล่นบังไฟนะ
กับปรับเอ้ยแต่ไม่
เออ
แน่งี้
จับไม่จับอยู่นั่น
งี้เตะด้วยนะ
เวียงแงกมาโมมาน่ะ
นั่นอะไรทับใส่
เตะ
ไม่แต่มือผมผมกลัวมันไหม้มือผม
มีที่ใส่
จับกูบ้อง
อืม
จับกูนะ
ที่ไหน
ฮะ
ที่ไหน
มันโมงหนูมันโมง
เออ
เงี้ยเงี้
อ๋อกี่
เออ
ยโอ้โหมาทุก
กี่หัน
กูกูหันหมด
เออบ่บ่
เออกูหันกูหันกูหัน
บ่โจ้จะจุยบ้านไหน
เฮ้ยกูหันต้องไปปราสาทด้วย
เอ้ยจับ
เออไปเอาก่อน ระวังรอ
เอ้จับอยู่ตัวกีเด็กเนี่ย
อู้ ค่าแรงเพลงถ้าวัวหันอ่ะ
เอ
ค่าแรงสามหมื่นถึงสองหมื่นห้านะค่าย่างอ่ะ
้ อืม
โอ้เฉพาะค่าถลกหนัง
เออถ้าตรงนั้นก็เพลงแล้ว
โอ้สองหมื่นห้านี่ผมถลกหนังขึ้นมานี่เลย
ไหนจะ นี่เองเองเนี่ยเองเนี่ยแกอีเตอร์นี่
คือ
อยู่เต้าจ่อ
ไปแล้วไปหากับแก้มมาแล้ว
นี่ถลกหนังตรงนี้เองนี่
ตรงนั้นก็คอกวัวนี่เอง
เอ้ย
ได้แตงมาไหมจ๊ะ
โอ้อย่าถ่ายคลิปด่าพวกอ่ะ
ไม่เคยด่าผัวหนูไม่เคยด่าผัวออกจากคลิปเลยหนูไม่เคยด่าผัวสักทีเลยหนูมีแต่ว่าคบหมู่กับมีแต่หมู่ส่วนๆนี่สันด่าผัวเด้อบ่ด่าผู้อื่นขอยก็บ่ได้ขอยบ่ได้ด่า
โอ้ คนในยาดาพัวเด้อ
อืมขออนุญาตด่าผัวขอยไปด่าผู้อื่น
เอออย่าไปคบกับชุมมูนี่
ป้า เออ
อืม
มันเลวมัน
มี
เออ
สันดาน
เออมีแต่หมู่ซัวๆ
เออมันซัว
ป้า
ปาร้านเมียมูทองแล้วเรา มาจับได้นะได้เลย
เอาแก้วเบียร์ไหมพ่อดิ
แก้วเบียร์
แก้วเบียร์
เอาแก้ว
แม่ครัว บ้านเธอจัดการสิ ผัวเองอยู่ไหน
ผัวฉันรักผัวฉันไม่เคยให้ทำกับข้าว
มือแต่ได้เยี่ยม
กูทีมมึงเด้มึงต้องจักเฮ็ดหยังเป็น
มีแต่ผัวทำให้กิน
<laughs>
อยู่อำเภออะไรนะ
เมืองสวงครับ
เมืองสวงโอ้เมืองสวงโอ้ย
เมืองสวง คือใจนะ
ต้นยางไม่หาตีนี่
คือหน่อยเถอะวะ
เมืองสวง
มีอยู่
กินเลยค่ะพี่โอพี่อีหางานแม่โคให้ทำเหรอวะ
มีมีต่อไหม ก็มีงานในขุดขุดได้ไหมล่ะ
อ่า
ขุดอะไร
นี่ลอกสระนี่มีคนประมูลขายอยู่เนี่ย
งานคิวก็มีคิวละยี่สิบ ขุดขนดันพร้อม
ขุดค้นดันผอมอู้
เพราะงานหนอมันก็มีงานงานมีเยอะแยะไม่คูแต่อยู่ที่เขาจะไปทำไหม
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
นั่นเล็กบอกว่าหางานทำน้อยงานไม่ถูก
ยามเย็น บ้านฟาร์มมีสกุลนะ
แต่เองเองก็เอามาแต่เนิ่นๆเองมาจับเลยเองวิ่งเที่ยวรถแปดสิบใครมาบ้านธงชัยอ่ะตีหัวแตกกระแตก
เออ
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะสวัสดีค่ะ
เด้
ยิง
ได้